มาถึงเรื่องที่เราต้องตามติดในขณะนี้นะครับทั้งภาคเหนือตอนบนและภาคเหนือตอนล่างเรื่องของปัญหา PM 2.5 ซึ่งนายกรัฐมนตรีเองห่วงสถานการณ์จุดความร้อนเผาไหม้เพิ่มค่าฝุ่น PM 2.5 สั่งตรงทุกภาคส่วนระดมสรรพกำลังดับไฟป่าป้องกันเผาไหม้ลุกลามครับ จากข้อมูลเว็บไซต์นะครับ iqaair นะครับ .com พบว่าเช้าวันนี้ที่จังหวัดเชียงใหม่คุณภาพอากาศติดอันดับเมืองที่มีมลพิษขึ้นอันดับ1แล้วนะครับค่า AQI อยู่ที่ระดับ 192 PM 2.5 ค่าอยู่ที่ 213 นะครับที่อำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเป็นห่วงนะครับสถานการณ์ค่าฝุ่น PM 2.5 ที่เพิ่มขึ้นสูงในพื้นที่ภาคเหนือเช่นเชียงใหม่จากที่เคยลดลงและอากาศดีในช่วงต้นปีที่ผ่านมา จากความร่วมมือของทุกภาคส่วนรวมทั้งประเทศเพื่อนบ้านที่ร่วมกันลดการเผาไหม้อย่างเป็นรูปธรรมล่าสุดการรายงานสภาพอากาศฝุ่น PM 2.5 ได้เพิ่มสูงขึ้นจากจุดความร้อนจนน่าเป็นห่วงซึ่งต้องกลับไปแก้ที่ต้นเหตุคือไฟป่าโดยนายกรัฐมนตรีสั่งกำชับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมระวังพื้นที่เสี่ยงและที่มีความร้อนสูงในแต่ละจุดอย่าประมาทต้องร่วมกันป้องกันรวมทั้งขอความร่วมมืออย่างเข้มงวดจากทุกภาคส่วนเช่นที่เคยปฏิบัติเมื่อเกิดการติดไฟหรือไฟปะทุต้องรีบเข้าควบคุมและดับไฟในระยะเริ่มแรกให้เร็วที่สุดปฏิบัติตามแผนเผชิญเหตุที่ได้สั่งให้กำหนดไว้แล้วให้รัดกุมรวมถึงการสนับสนุนจากกองทัพเองร่วมมือกันป้องกันและรับมือสถานการณ์ไฟป่าในช่วงฤดูร้อนนี้ครับ
ขณะที่กรมอุตุนิยมวิทยานะครับก็ได้มีการรายงานว่าบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนได้แผ่ลงมาปกคลุมบริเวณประเทศจีนตอนใต้แล้วนะครับในขณะที่ประเทศไทยตอนบนมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดหลายพื้นที่ลักษณะเช่นนี้เองก็จะทำให้ในช่วงวันที่ 8 ถึง 10 มีนาคมนี้ครับประเทศไทยตอนบนก็จะมีพายุฤดูร้อนมีลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกบางพื้นที่ครับรวมถึงฟ้าผ่าที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่ก็ขอให้ประชาชนบริเวณภาคเหนือตอนล่างระวังอันตรายโดยหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่สิ่งปลูกสร้างหรือว่าป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรงครับสำหรับเกษตรกรก็ควรเตรียมการป้องกันและระวังความเสียหายที่จะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตรและอันตรายต่อสัตว์เลี้ยงในช่วงวันและเวลาดังกล่าวไว้ด้วยครับ